เดือนสิงหาครับ อุดบิดมาเลยเพราะว่าเคยชนะกันมาว่ากันอย่างนั้นครับ ชม1และ2รวมกันไปเลยครับ เอาแล้วเดินครับมวยใหญ่ครับพิกัดน้ำหนัก134ปอนด์นะครับคู่นี้ ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ พลเอกวิมลวงศ์วานิชก็ห่วงใย มวยใหญ่ว่าไม่ให้เข้าเดินเจอแข้งซ้าย ใครกดใครใครตีใครครับเหน็บแล้วมาขอเหน็บหน่อย แม่ไฟก่อนนั้นน้องเหน็บพี่ยกสี่แย่เลยครับวันนี้พี่เหน็บบ้าง กดแล้วเหน็บต่างคนต่างตีแล้วครับ ในล้วนๆตอนนี้ไม่มีนอกให้เห็นผ่อนออกมาเดินขวาแล้วแทงเอาแล้วครับออกลูกดุดันแล้วครับ แม่ ไม่ได้แจ้งเกิดหลายไฟแล้ววันนี้ขอหน่อยเถอะเจอแข้งซ้ายซ้ายต่อซ้ายโต้กันเร่งตั้งใจมากวันนี้ อดข้อเด้ง สวยมากดอกนี้แสงเทียนน้อยกดอีกแล้วหนีไม่ออกแล้วครับ3โอโดนแล้วครับไม่บังเลยครับ3โอไม่บังแข้งเอาแล้วครับกดสู้เด้ง กดลงมาโอโลโนกดอ้าวโดนศอกอ้าวผมก็มีแม่พี่ฟันได้คนเดียวเหรอยิงมาซ้ายเจอแข้งซ้ายเอามาซ้ายต่อซ้ายแลกกันคนละดอกเห็นแล้วเตะหน้าขา ขวาแล้วมวยใหญ่ๆอย่างนี้เซียนยังชอบดูครับ คลิปทองนั่นแหละครับโอโรโนเป็นต่อ 5-4 พลิกไปพลิกมาอีกแล้วครับ ไฟที่แล้วก็พลิกไปพลิกมาอย่างนี้ครับชมกันต่อ น้ำเงินได้เปรียบ 5-4 ไม่ไกลแล้วว่ากันต่อครับกดเหมือนเดิมเดินชนกันแล้วครับกดคอแล้วเหน็บเด้ง เด้งสลับเหน็บเหน็บสลับเด้งเอา ยังไม่รุนแรงก็เหน็บตัดกำลังยิงมาซ้าย ฟันศอกเตะซ้ายโอ้ย ดูครับมวยใหญ่ๆครับ134 ปอนด์นะครับชกกันอย่างนี้ ฟิตซ้อมไม่ดีนี่ไม่มีโอกาสยืนถึงยก5กดสาดแข้งโอ้โหดอกนี้โอโลโนเอาแล้วครับ ไม่บังเขาครับโดนแล้ว ค้ำต่างคนต่างค้ำหักแทงเอาเหน็บกดลงมาชักจะกดไม่ลงครับโอโลโน เอาแล้วครับกดลงมาแทง เดินชนแล้วแสงเทียนน้อย ทำแล้วแทง ต่างคนออกตำราเดียวกันเลยครับทำแล้วแทงได้ไหนครับหัก อย่างนี้ใครยืนระยะได้ดีกว่าซ้ายโอ้โหดูครับ มวยพิกัดน้ำหนัก134 135ชกกันอย่างนี้ครับโอ้โห เสียนชอบมากออกอาวุธอย่างนี้ไม่ใช่มามัวมาเต้นเป็นติ๊กชิโร่ โอ๊ต เนบแหมยังตีไม่จะแจ้งครับเนบตัดกำลังกดคอแล้วครับแสงเทียนน้อยแหมหนังม้วนเก่าหรือเปล่าครับเอาแล้วครับชักจะยกขาไม่ขึ้นแล้วเจอแข้งซ้าย ดันสู้กัน ใครวินใครเพรสยกนี้แล้วครับ พอเสียงแสงเทียนน้อยออกแข้งซ้ายออกตีเข่าซ้ายนี่เสียงกรีเสียงเฮมาแหมเหมือนชมคอนเสิร์ต กองเชียร์เยอะจริงๆครับฟังเสียงเฮครับ ดูครับ เสียงเชียร์มากกว่าครับโอ้โหเชียร์จอมจุมพิษครับ ฟังสิครับฟังเสียงเชียร์ครับ เสียงโอโรโน่นั้นเสียงเชียร์น้อยกว่าครับแต่ว่าเสียงเชียร์จอมจุมพิษมากกว่าแล้ว เอาละครับ คู่ขี้สูสีกันอยู่ครับดูกันยังไม่ค่อยออก ยังเหน็บเหน็บ เด้งเหน็บเด้ง ดูครับสู้ในกันล้วนๆเลยครับตามคำสั่งครับชกตามใบสั่งบอกว่ายกสุดท้าย ออกลูกขยันให้เห็นเลยครับแสงเทียนน้อย วินหรือเพลสเดี๋ยวรู้ครับ เอาละครับตอนนี้เสียง เชียร์เสียง กรี๊ดดังเท่าๆกันแล้วครับแม่มาตอนต้นยกนั้นเสียงของแสงเทียนน้อยดังกว่าตอนนี้เสียงเชียร์เท่ากันแล้ว เอาแล้วครับเดินแล้วครับสู้กับน้อง เอาโหลูกนี้เต็มเต็มเหมือนกันครับดูครับยังได้กันอยู่ครับ โอโรโน่ก็กัดฟันสู้เลยครับ ดูครับมวยอย่างนี้ดูลำบากครับดูยากแล้วเสียงเลยครับ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์